พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานปรุงอาหารสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานแก่ผู้เดินทางไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุรวมถึงน้ำดื่มเจลแอลกอฮอล์และภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมคติธรรมธรรมนาวาวังประกอบด้วยหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์และแบบวิธีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและหลักอริยสัจสี่ในขณะเดินจงกรมอย่างความปลาบปลื้มใจแก่ประชาชนที่มาสักการะอย่างหาที่สุดมิได้
ปลื้มใจมากเลยค่ะที่ได้มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุไม่รู้ว่าในชีวิตนี้จะได้มีโอกาสที่จะได้สักการะทั้งพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของทั้งสามพระองค์พร้อมกันอย่างนี้หรือเปล่าที่สำคัญคือมีอาหารพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยได้อิ่มท้องกลับบ้าน
ด้านนายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนากล่าวว่าได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดียเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันหยุดสุดสัปดาห์สุดท้ายของการประดิษฐานชั่วคราวในพื้นที่ส่วนกลางณบริเวณท้องสนามหลวงก่อนอัญเชิญไปยังจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ สี่ มีนาคมให้ประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือได้สักการะบูชาระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคมโดยประสานงานขอเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่และจิตอาสาเข้ามาดูแลอำนวยความสะดวกรองรับการเดินทางของพุทธศาสนิกชนที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ช่วงวันหยุดที่คาดว่าจะมีนับแสนคนต่อวันนอกจากนี้ยังจัดพิมพ์โปสการ์ดจำนวน ห้าแสน ใบแจกเป็นที่ระลึกให้กับพุทธศาสนิกชนทั้งส่วนกลางและภูมิภาคอีกทั้งยังสามารถดาวน์โหลดภาพผ่านเพจของกรมการศาสนา มาริชโยรายงาน